วันนี้จ้ามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าเนาะจ้ะ ป่ากะทินิดๆนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วดูหน้าตา เสร็จแล้วก็สิมาต้มขนมเส้นนะจ๊ะ อันนี้จ้ะขนมจีนที่เฮาสิต้มยี่ห้อนี้นะจ๊ะแซ่บ เส้นมันจะนุ่มเหนียวนุ่มนะ ยี่ห้อมันจะเป็นสีเหลืองจังซี่นะจ๊ะ นี่ยี่ห้อนี่ล่ะกินแล้วถูกใจติดใจอยู่บ่เซา นี่ก็เตรียมน้ำต้มมื้อนี้สิต้มสองห่อเด้อจ้ะเพราะว่าเพื่อเจ้าของนำแล้วก็เพื่อป้ารัศมีนำเนาะ นี่นะคะ ต้มไปเลยสองห่อมื้อนี้ค่ะเฮาสิต้มประมาณแปดนาทีเด้อเพราะว่าอันนี้มันสองห่อมันก็ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้สิได้ที่แล้วเส้นมันจะใสเหนียวนุ่มนะคะยี่ห้อนี้จ้ะ มียี่ห้อนี้แหละกินดีติดแต่ยี่ห้อนี้แหละ แต่ว่าขนมจีนมันมีหลายยี่ห้อแต่นี่เท่าที่ลองมานะจ๊ะ มักยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว ห่อเหลืองๆนี่ล่ะได้ละเส้นมันจะเหนียวนุ่มจังซี่เห็นบ่ พอเราล้างเราจับเฮ็ดเป็นจับเป็นจับแล้ว เส้นนี้รับรองว่ากินแซ่บเหนียวนุ่ม คันสิติดใจแต่ว่าก็มักไผมักมันดอกหว่าแต่ก็ลองเบิ่งมันบ่ค่อยมีแป้งนะจ๊ะมันบ่ค่อยเป็นแป้งเวลาเราต้ม อันนี้มันจะเหนียวนุ่มห่อจะสีเหลืองๆอ่อนๆดอกจ้ะเดี๋ยวสิ ขอเทน้ำก่อนได้แล้วแปดนาทีแล้วเนี่ยจ้ะหลังจากเทออกแล้ว เดี๋ยวก็ จะมาใส่น้ำเย็นนอกน้ำเย็นแล้วก็สิเฮ็ดเป็นจับนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้า หลังจากที่เราเฮ็ดเป็นจับเป็นจับไว้ เดี๋ยว Ann สิขอจัดผักจัดหยังเตรียม ไว้ไป ฝากหมู่กันเด้อจ้ะฝากป้านี่จ้าเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือผักข้างเคียงนะจ๊ะเฮาก็มีแค่นี้อันนี้ก็ขนมจีนที่ จับเฮ็ดเป็นจับวังหันนี่ แล้วก็อันนี้ก็น้ำยานะจ๊ะ เป็นอันเสร็จนะคะวันนี้ขนมจีนน้ำยาป่าของเรานะคะ เออฝากไว้แน่ผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันเด้อจ้าสวัสดีจ้าจาก Ann จ้า